คอข่าวเพชรบูรณ์นะครับเจ้าของน้ำตานองหัวขโมยชนแดนยกพวกพกปืนนะครับส่องไฟเสพยาลักมะขามนะครับแทบเกลี้ยงสวนต่อหน้าต่อตาเป็นพันกิโลนะครับวันที่ 27 มกราคม 2569 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านหมู่ที่ 17 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามีโจรออกอาละวาดขโมยมะขามหวานในช่วงกลางดึกเป็นระยะเวลาติดต่อกันหลายวันจนทำให้มะขามหวานหายไปกว่า 3,000 กิโลกรัมคิดเป็นเงินนับแสนบาทแจ้งตำรวจคดียังไม่คืบหน้าจึงแจ้งเตือนและร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับจุดเกิดเหตุพบเป็นสวนมะขามหวานอยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ผลผลิตมะขามหวานแทบจะไม่เหลือแล้วนายยุทธนันท์น้อยสิงห์อายุ 48 ปีเจ้าของสวนเผยว่าตนมาเช่าที่ปลูกมะขามหวานมาประมาณ 20 ปีแล้วที่ผ่านมามีผู้ขโมยบ้างแต่ก็ไม่เยอะแต่ครั้งนี้หัวขโมยมีประมาณ 4-5 คนมีอาวุธปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวครบทุกคนนะครับอีกทั้งมีการเสพยาบ้าด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 ครับต่อเนื่องถึงเดือนมกราคม 2569 ครั้งแรกประมาณวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ตนสังเกตว่ามะขามหวานที่กำลังสุกหายไปอย่างผิดปกติและคาดว่าน่าจะขโมยจึงได้มานอนเฝ้าอยู่ที่ไร่ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับกระทั่งในช่วงปีใหม่เวลา 3 ทุ่มนะครับขณะตอนนอนอยู่นะครับกับพื้นในป่ามะขามนะครับหวานสังเกตเห็นชายประมาณ 4-5 คนนะครับเดินเข้ามาในไร่และส่องไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับนั่งลงใต้ต้นมะขามตนจึงย่องเข้าไปดูซึ่งในขณะนั้นมืดมากนะครับแต่จุดที่หัวขโมยมีแสงสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์ทำให้เห็นว่าได้มีการเสพยาบ้ากันด้วยจากนั้นก็ได้ใช้บันไดปีนขึ้นไปเก็บมะขามหวานใส่ปุ๋ยถุงปุ๋ยนะครับใส่ถุงปุ๋ยนะครับอย่างใจเย็นเหมือนเป็นเจ้าของสวนเองนะครับตนจึงได้ย่องออกมาและไปบอกภรรยาให้โทรแจ้งตำรวจและกำชับให้จอดรถไว้ไกลๆแล้วเดินเข้ามาเพราะเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทันนะครับต่อมาไม่นานตำรวจก็เดินเข้ามาแต่มาเพียงคนเดียวในชุดลำลองไม่มีอาวุธอีกทั้งมีท่าทางคล้ายเมาสุราตนจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังและกำชับว่าคนร้ายมีปืนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกกับตนว่าปล่อยให้เขาขโมยไปสักคืนก็ได้เพราะถ้าเข้าไปตอนนี้ก็อาจจะเกิดเหตุร้ายได้จากนั้นก็เดินจากไปนะครับตนได้ยินดังนั้นถึงกับน้ำตาร่วงนะฮะและนั่งอยู่ ในหลุมแอบดูคนร้ายขโมยมะขามด้วยความช้ำใจนะครับกระทั่งเวลาประมาณ 2:00 นนะครับคนร้ายก็ออกจากพื้นที่ไปพร้อมด้วยมะขามเป็นจำนวนมากพอรุ่งเช้านะครับตนจึงเดินทางไปที่สภ.ชนแดนนะครับเพื่อแจ้งความร้องทุกข์นะครับกับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งได้เดินทางมาเก็บภาพและหลักฐานแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับหลังจากนั้นคนร้ายก็ยังแอบมาขโมยอีกหลายครั้งนะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะขณะที่คนร้ายกำลังปีนเก็บมะขามหวานกลางดึกตนได้จุดประทัดไล่คนร้ายตกใจตกลงมาจากต้นมะขามได้รับบาดเจ็บและวิ่งหนีไปตนไม่กล้าวิ่งตามเพราะเกรงจะมีคนร้ายหลายคนและกลัวว่าคนร้ายจะมีอาวุธนะครับนะฮะด้วยจึงได้ จึงได้ไปบอกญาตินะครับ ตามญาติให้นำรถนะฮะตามหาแต่ก็ไม่พบนะครับ ซึ่งตนก็พอจะรู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร หลังจากที่ตนไปแจ้งความร้องทุกข์ชายคนที่ตนสงสัยก็ได้หายออกจากหมู่บ้านไปนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีการส่งข้อความมาขู่ภรรยาตนอีกด้วย รวม มะขามที่ถูกขโมยไปนะครับ น่าจะประมาณ 3,000 กิโลกรัมซึ่งแต่ละปีตนก็จะเก็บได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 กิโลกรัมนะครับ ส่วนที่เหลือก็ กำลังจะจ้างคนมาเก็บนะฮะคาดว่าน่าจะเหลือไม่ถึง1,000กิโลนะครับ ขายคงไม่พอค่าเช่าแน่นะฮะซึ่งในปีนี้นะครับมะขามหวานผลผลิตและราคาค่อนข้างที่จะดีกิโลกรัมละ 40-50 บาทนะครับ นายยุทธน้อยสิงห์นะครับเล่าให้ฟังอีกว่า นอกจากมะขามหวานแล้ว คนร้ายก็ยังใช้โอกาสที่ตนออกไปทำธุระข้างนอกนะครับ รวมทั้งไปดูสวนมะขามหวานอีกแห่งหนึ่งนะฮะมาขโมยข้าวโพดงอกที่ตนตากไว้ เพื่อที่จะนำไปขายให้กับคนเลี้ยงไก่ หายไปเกือบ 1,000 กิโลนะครับ ตอนนี้เหลือติดอยู่แค่ก้นเล้านะครับ เท่านั้นนะเองจึงอยากจะฝากเตือนนะครับเกษตรกรนะครับ และชาวสวนให้ดูแลสวนมะขามให้ดีๆนะครับ อีกทั้งวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับเนาะข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ภาคเหนือนะครับ โอ้นางสารนะ กว่าจะดูแลกว่าจะได้นะครับ